นี่อยู่ที่โรงพยาบาลสูงเนินนะครับ เราก็มีคำถามนะครับ ที่แฟนเพจถามเข้ามานะครับทำไมการลงทะเบียน ลงทะเบียนในการฉีด เราจะได้ลำดับจากไหนก่อนนะครับจากอสมหมอพร้อมนะครับ แล้วก็การเตรียมตัวสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ขออนุญาตครับตอบคำถามนิดนึงแล้วกัน
ค่ะก็เนื่องจากวัคซีนที่เราได้มามีจำกัดนะคะ เราก็เบื้องต้นเราก็จะเอารายชื่อจากที่ประชาชนลงทะเบียนในหมอพร้อมนะคะ มาลำดับหกร้อยคนแรกที่อยู่ในหมอพร้อม แล้วก็มาจัดฉีดสองวันวันละสามร้อยโดสค่ะ
สำหรับคนที่ลงกับอสมก็รอรอ
ก็รอคิวถัดไปต่อจากที่วัคซีนที่รัฐบาลส่งมาให้ค่ะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ส่งมาเท่าไหร่เราก็ฉีดหมดเท่านั้นค่ะ
ครับ เอานิดนึงแล้วกันเตรียมตัวคร่าวๆก่อนเรามาฉีดวัคซีนเอาแบบความรู้นิดนึงแล้วกันครับ
เอ่อ ก็ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอแล้วหลังฉีดก็พักผ่อนอย่าเพิ่งทำงานหนักประมาณนั้น แต่ทางเรายืนยันนะคะว่าคนที่ประชาชนชาวสูงเนินที่ลงทะเบียนไว้จะได้ฉีดทุกคนนะคะ แต่ก็ต้องมาตามที่วัคซีนที่เขาส่งมาให้แล้วก็จะมีการไปติดตามให้มาฉีดให้
ครับผม
ให้ครบค่ะ
ครับขอบคุณแทนประชาชนชาวสูงเนินนะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสูงเนินครับบรรยากาศการฉีดวัคซีนวันที่เจ็ด ที่โรงพยาบาลสูงเนินนะครับกับการท่านที่ลงทะเบียนหมอพร้อมนะครับ ผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังนะครับวันนี้ก็มีหลายท่านเลยนะครับมาลง ฉีดรับวัคซีนนะครับ ก็มีการจุด กรอกข้อมูลนะครับ จากเจ้าหน้าที่อสมแล้วก็เจ้าหน้าที่ สาธารณสุขนะครับ จุดแรกนะครับเข้ามาในโรงพยาบาลสูงเนินนะครับจุดนี้ทำไมครับ
แจกบัตรคิวค่ะ
แจกบัตรคิวเนาะ บัตรคิวที่ได้รับคิวทางประกาศของโรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือ นี่ยังยืนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ
อ๋อสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนาะวันนี้สามร้อยคนใช่ไหม
สองร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
วันนี้สามร้อยคนใช่ไหม
ค่ะ สามร้อยคนค่ะ
วันที่เจ็ดที่แปดเนาะของเราสองวัน บรรยากาศนะครับการ เมื่อรับบัตรคิวแล้วนะครับก็เดินมากรอกประวัติข้อมูลนะครับ ซึ่งจะเรียกตามคิวที่ลงทะเบียนในหมอพร้อมนะครับ เรารับบัตรคิวนะครับกรอกข้อมูลต่างๆก็คัดกรองนะครับ ซักประวัตินะครับ คุณหมอครับเราซักประวัติเนี่ยเราซักประวัติของผู้ที่มารับวัคซีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตามแบบฟอร์มที่เรากำหนดจะเป็นแบบฟอร์มแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมดสิบข้อเนาะถ้าถ้าทุกคนติ๊กมาจากบ้านแล้วก็เราก็จะดูว่ามีความเสี่ยงไหมฉีดได้หรือเปล่า
ครับผม
ค่ะ ถ้า ถ้าอยู่ในกลุ่มที่เป็นความเสี่ยงเราก็จะส่งพบคุณหมอก่อนเพื่อให้คุณหมอพิจารณาว่าสามารถฉีดได้ไหม
ครับ
ถ้าฉีดได้ก็สามารถก็รับวัคซีนได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ความพร้อมที่สุดนะครับคือการรับวัคซีนนะครับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือทุกคนใน ประเทศไทยนะครับ ต้องได้วัคซีนนะครับ ก็อย่ากลัวนะครับ ตอนนี้ก็ ผู้ลงทะเบียนนะครับ มาสี่สามร้อยสองร้อยสี่สิบกว่านะครับ วันนี้ก็จะฉีดวัคซีน ครับสำหรับผู้ที่เดินขึ้นข้างบนไม่ไหวนะครับ ด้านล่างก็จะมีคุณหมอฉีดยานะครับ ครับเมื่อเราคัดกรองแล้วนะครับ มาด้านบนของ ชั้นสองอาคารศรีจันทศักดิ์นะครับ ก็จุดเปิดบัตรนะครับ เพื่อเข้าฉีดวัคซีนนะครับ ห้องฉีดยานะครับ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดห้องนี้เป็นห้องรับวัคซีนนะครับ เข้ามาด้านในก็มาทำประวัตินะครับ ก่อนจะรับวัคซีนนะครับ บรรยากาศการ ฉีดวัคซีนนะครับ ของโรงพยาบาลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะ ผู้นี้เป็นของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังนะครับ ที่ลงในระบบ ทะเบียนหมอพร้อมนะครับ สำหรับท่านที่ลงผ่านอสมนะครับ ก็รอคิวนะครับ ได้รับประกันว่าได้ฉีดทุกท่านนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลงตามคิว เมื่อเรารับวัคซีนแล้ว ต้องนั่งรอใช่ไหมครับ
อ๋อนั่งสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะมีใบให้สังเกตอาการต่อที่บ้านค่ะ
เพื่อ ครับผมแล้วก็กลับบ้านได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครมีอาการเราก็
ก็จะในในเอกสารก็คือจะแนะนำว่าอาการเบื้องต้นที่เราให้สังเกตนะคะ แล้วก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าเจอการแบบนี้จะต้อง อ่าโทรมาปรึกษาหรือว่าติดต่อที่เบอร์อะไรค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตถามคุณหมอนะครับ ห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ห้องรับคำปรึกษาค่ะเกี่ยวกับโรคประจำตัวหรือว่าความเสี่ยงก่อนฉีดยาค่ะ
ส่วนมากจะมีอาการอะไรครับที่เราเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะครับ
ก็จะมีโรคประจำตัวพวกความดันโลหิตเส้นเลือดสมองตีบโรคหัวใจค่ะโรคมะเร็งแล้วก็ความดันสูงค่ะ
เหมือนคุณหมอประเมินเบื้องต้นใช่ไหมครับว่าจะรับวัคซีนได้ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับการแนะนำ ผู้ป่วยมีอะไรแนะนำไหมครับ
ก็ถ้ามีโรคประจำตัวค่ะก็ก็ให้นำยาเดิมมาด้วยค่ะยาที่รักษาประจำแล้วก็ถ้าเป็นความดันเบาหวานก็กินยาเดิมมาก่อนได้ค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ